สวัสดีจ้าทุกคน ข้อยสิมาอันก้อยอันปลาใส่ไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องนี่ ใส่อหย่างนี่ ชูรสลงไป บักพริกลงไป มักเผ็ดใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อยๆ ข้าวคั่วลงไป ใส่พอดีพี่น้อง อย่าใส่หลาย ใส่หอมลงไป บักพริกลงไป โอ้ย นะ ทั้งใดอันนี้ ทั้งใดแล้วเป็นแต่แซ่บอยู่ ทั้งใดแล้วเป็นแต่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย คนพี่น้อง คน โคเล่ โคเล่ โอ้ย โคเล่ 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 ตอนนั้นคั่นมดแดงพี่น้อง ใส่เกลือลงไปล่ะ ก็ต้องใส่เกลืออีก แล้วแล้ว โอ้ย แซ่บคือเก่า แซ่บเลียศอกอีกแล้ว